อัปเดตข่าวเอาใจแฟนคลับของเรื่อง Yahari กันสักหน่อย หลังจากมีประกาศการสร้างภาคต่อของแฟรนไชส์นี้ ก็สร้างความฮือฮาและดีใจกันยกใหญ่ แล้วก็เฝ้ารอคอยว่าวันไหนจะมีประกาศอย่างเป็นทางการ ถึงการกำหนดฉายในซีซั่นไหน ปีอะไร แล้วสตูดิโอไหนจะเป็นคนสานต่อเรื่องราวภาค 3 ในครั้งนี้ มีหลายคนคิดว่าอาจจะเป็นสตูดิโอเดิมที่ทำภาคแรก จะได้โอกาสในการทำภาคต่อ ไม่ต้องมโนกันให้ปวดหัว เพราะตอนนี้เรามีอัปเดตล่าสุดมาให้ฟังกัน แม้ตอนนี้จะยังไม่มีกำหนดวันฉาย หรือจะมาในซีซั่นไหน แต่ก็มีประกาศออกมาแล้วว่าจะมาในปี 2020 อย่างแน่นอน ซึ่งหมายความว่าภาคต่อเรื่องนี้เข้าคิวเตรียมฉายปีหน้านั่นเอง ส่วนเรื่องสตูดิโอที่รับหน้าที่ดูแลการผลิตภาคต่อของเรื่อง Yahari ก็ไม่ใช่สตูดิโอแรก อย่างสตูดิโอเบนเบสแต่เป็นสตูดิโอฟิลที่ดูแลการผลิตในภาค 2 และเนื้อหาในอนิเมะก็ยังไม่ทราบว่าจะใช้นิยายเล่มไหนถึงเล่มไหน และก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อหาของภาค 3 จะมีบทสรุปหรือตอนจบหรือไม่ เพราะเนื้อหานิยายของ Yahari ได้เดินทางมาถึงตอนจบแล้ว มันก็คงจะดีถ้าหาก Yahari มาพร้อมกับฉากจบเหมือนกับเวอร์ชันนิยาย ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไป ว่าจะมีโอกาสได้เห็นโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นในอนิเมะหรือไม่ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการอัปเดตเรื่อง Yahari ในครั้งนี้